สวัสดีครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ แฟนครับถามว่า หากำกินที่เมืองเมืองมาฝากตัว โอเคนะครับวันนี้เราจะทำ แกงนอนะครับ ใส่ปลาจี อันนี้เป็นนอ ไม่ นี่เป็นนอไผ่นะครับ
ไทยไต้หวันไทยยำหุ้ม
นอไผ่หรือนอหวก เราจะมาดูน้ำพริกกันนะครับ
เออ
เอามาเป็นเข้านี่คือนี้
นี่
ทีมงานอยู่หลังบ้านวันนี้มาเจอแล้วนะครับ ละมาได้เคยปะกัน เติงหาออกนอก แฟน <laughs> ครับบอก ถามหาแตะมือละไปไหนกันหมดวะ มัวกับไปใส่ตูนบุญนอน <laughs>
นี่การบ้านนักเนาะ
ช่วงนี้นะครับ งานมันเยอะ
เรานี่เขาบอก
ตรงหน้าก็ดีเนี่ยนะครับใจว่า
เคาะก่อนเคาะก่อน
มีการหน้าเดียวนี่แหละว่าครับ
เอาเคาะให้ก่อนเดี๋ยวเขาลงถุงดำเอา
อ๋อจะเสียบนี่ก็นี่นะ
เก็บถุงดำ
เราจะมาดูน้ำพริกนะครับนี่ป๋าจงจะแกงให้กิน
ความเสี่ยงมันจะมี
นอนในเขาต้มไม่เหมือนก่อน
เสียบไปตำนั่นก็ได้ ถุงลงไปกันยังลงไป
อันนี้จีใส่ก็อาจจะได้
มันอย่างนี้เนาะยังเนาะ
ฮะ จีกับน้ำพริกกะ
จีซีจีโซ่ใส่โซ่ใส่
ฮะ จีแล้วก็เอามาฉีกใส่กะอ๋อพริกหนุ่มจีแล้วฉีกใส่นะครับ
เดี๋ยว
แล้วแกงนอ
เดี๋ยว เขาตำเป็นบางส่วนเห็นหน่อย
อ๋อ
จีให้มันเป็น
รับรองนะครับสูตรป๋าจงนี่ผมผิดหวังกับข้าวเมืองเมืองบ้านเฮานี่นะ
มันนอก
กับข้าวมันนอกบ้านนาบ้านเฮานี่นะ
ครับ
เหมาะเนอนะครับ
พริกนี่มันดีนะ
วันนอนนี่เขาต้องต้มให้มันเหมือนน้อยนะครับ <coughs> เพื่อจะให้มันหายหืน หายกินฉุนนั่นนะครับ <laughs> มันเอาห้องหืน ป๋าจัดให้เนี่ยป๋าจงว่ะ
เดิมก็เน่าก็เสียไป
หลังบ้านป่าบ่ค่อยมีอันผักละหรือผักชะอม
จ้ะ
น้องเขาเลยตัดมานะครับแล้วมาเสียบไว้
ถูกก็
เสียบจังไดเอาตาไหนขึ้น ต้องบอกคนตุ้ย
ต้นกันเนี่ย
ตั้งนั้นตั้งปลายก็
เอาต้องเก้าเสียบ
ตั้งเก้าอยู่ตั้งมือเพื่อนนี่
ฮะ
เนี่ยฮะ
เป็นไรกัน
นั่นตั้งเก้าอยู่ไรพี่ก็พอใหญ่ๆไว้
เก้าเสียบเข้าไปนะครับ ชะอมหรือผักละ
ต้นนั้นสองอันนั่นยำหูต้นยำหู
นี่ก็เป็นง่าย นะครับ
คดเลย อันนี้เขาเรียกว่าฝังเลยนะ
พริกครับ ปิ้งกับเตาถ่าน ผิงกับเตาถ่านเนี่ย มันจะได้หอมนะครับ โอ้นี่แกงนอนะครับใส่พริก หนุ่มจีพริกแด้จี ครับเดี๋ยวมาดูน้ำพริกแกงนอของป๋าจงนะครับ
กระเทียมของจริงเลย กระเทียมจีนะจริงอ่ะ
นี่กระเทียมฮะ
มันได้จีทำได้
อ๋อกระเทียมถ้าจะให้ล้ำจีเลยกะ หรือแอนไฟด้วยวะป๋าจงบอก
นอน
แกะ นี่เป็นพริก อันนี้อ่ะเอาใส่อัน
อ่านที่กำน้
แกะเปลือกมันออกนะ
แกะเปลือกแล้วต่ำกะ
เดี๋ยวใส่ในนี้เดี๋ยวโซะเอา
อ๋อ อ๋อเลย
มันต้องตำแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวตำน้ำนี่มูนี่แล้วกัน
ครับครับเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ
โซะมาก่อน
น้ำมันเริ่มแห้งนะครับเติมน้ำแบบน้อยนะครับ
อ๋อบอก กูพริกเนาะ
ที่บอกจานคือนี่เลยนะ
จริงมากดีแล้วนะ อันนะฮัลโหล
น้ำขอขึ้นได้เลย
เนี่ยอยู่ฮัลโหล
คืออันนี้ใกล้
ยากินยังก็กินเบียร์เหรอกินเบียร์มันแก้หายปวด
มันใกล้จะวะ ได้ยาฆ่าเชื้อมากินทั้งหมดกินไหนหนอ
กระเทียม
ไม่เกี่ยวอย่าง
เดี๋ยวเฮ้ยไอ้นั่นซื้อของซื้ออย่างงู
ยาฆ่าเชื้อก็สุด
ข้าวมีแล้วเราแกงมีแล้วละบาท
หอมแดงนี่ต้องเอา
แต่เรื่องอาบน้ำต้องห่วงเพราะไอ้จะเป็นคนอาบให้
ไปมกทาน ด้วยนะครับ
โจ๊กใส่มดนี่นะป๋า
ครับ ปิ้งหมดเลยครับปิ้งหมดเอาปิ้งกินนะกันใส่เกลือนะ
เออปิ้งกินรวดใส่เกลือแค่
คนเจ็บมันจะกินก็ได้กับปลาดุกปิ้งกันนะกะ
ไอ้
นะครับกระเทียม
ฮะ
ซื้อหมูปิ้งมาก็ได้เหรอที่ให้
เดี๋ยวหอมแดง
ไหน
5 บาท
นี่เป็นหอมแดงนะครับ
แดง นะครับดูไอออก
หอมแดงจี กระเทียมได้คือล้ำกับจีเลยกะ
จี
กระเทียมสด ก็ได้ จีจะหอมหอมน้อย
พอกินมันออกเลยนะ เนี่ยความหอมของกระเทียม
นี่กัน
พริกนี่ฉีกเอาเอง
เนาะ
ที่นี่เดี๋ยวโซนไหนเนี่ยครับเดี๋ยว
ใส่ผักละหรือผักชะอมให้น้อยนะครับ นี่สูตรป๋าจงนะครับเนอะรับรองว่าผิดหวัง
จะ เอาไปแนวใดจะเอาเป็นปลาร้าหรือเอาปลากะปิ
ได้หมด แต่ป่าจัดเถอะ
ล้ำ ก็ล้ำปลาล่าก็ล้ำ
ปลาลากันล้ำกะปิกันล้ำครับ
เนอะ ช่องหน้า แสบตา
<laughs> ป่าโอเคเขาเอากล้องได้ช่วงนี้ <laughs> แกงนอนี่เขาจะใส่ปลาดุกปิ้งนะครับ หรือปลาดุกเผา
ปลาแห้งคนก็มีแล้วเนี่ย
ลองนะครับสูตรป๋าจงยอดเลย เข้าแบบเมืองเมืองบ้านเฮานะครับ
ตามก็มันจะจ้ามันก็ อันนี้ห้าให้มันหอม
อันนี้ป๋าจงบอกว่าเอาห้าน้ำนะครับปลาน้ำ ใส่ในแกงน้อยหน่อย
มาน้ำครับ เอาเป็นแนวนี่หน่อยเนาะแนวอีสานแนว
คนเมืองเขาก็กินเหมือนกัน
กินดู
ปลาน้ำ
ลาวเหนือไง
ครับ
บ้านเฮาเนี่ยถ้าว่าคนตั้งเทพคนห้องลาวเหนือ
อ๋อ
แต่ถ้าบ้านเฮาต้องลาวอ่ะหอมหน่อย
ทุกอย่างเนาะ
กะปิ
อย่างเมื่อกี้ครับ
นะครับ ป๋าบอกต้องป๋าจงต้องบอกเอาจี
มาแล้วบอกแซ่บหลาย
ก่อน ดูพิงทานนะครับมันถึงจะได้หอม โอ้ซุปนี่กำลังเคยหั่นนี่
แบะแบะหันแบนแบนหน่อยเนาะ
ไม่ใช่ซุปง่ายเนาะมันจะอันนี้ง่ายเนาะ
ง่ายนะ
ครับ
อ่ะ
อ๋อโอเคนะครับแบบนี้ โอ้วันนี้มาสูตรป๋าจงรับรองว่าผิดหวังนะครับเนอะ เป็นนอไม่ ไผ่นอไม่หวาน
ถ้าจะอันน่ะเอาปลาตัวได้ตัวหนึ่งนั้น
พริกนะครับที่เราไปผิงไฟหรือเผาไฟมาแล้ว
เอากะปิลง
กะปิ
ปีลงโซ่ก่อน
นะครับนี่เป็นกะปิเอาไปผิงไฟมาแล้วนะครับ
โอ้ย เผ็ดแล้วก็ จะเผ็ดก่อนนี่ เดี๋ยวห้องตำอะไรก็ได้
อ๋อ แกงนอเนี่ยมันต้องตำน้ำพริกให้มันละเอียดล่ำไป เอาหมกหมุบมับ
เดี๋ยวพริกนี้ไว้ก่อนเนาะ
อ๋อพริกหนุ่มเนี่ยเอาไว้ฉีกเนาะ
เดี๋ยว ไว้
ฉีก
ใส่มัน
นะครับใส่พริกแด้นะครับ
เดี๋ยวมันจะเผ็ดล่ำไปหน่อย โอเคครับ
โอ้นี่แหละครับสูตรน้ำพริกของป๋าจงกับไม่อย่างนัก
ง่ายๆ
ครับ มีกระเทียมเหียเนาะ พริก ผิงไฟกะปิ
เนี่ย ส่วนมากก็ไปกินตีเถียงนะ จีปลาสะเด็ดสลับปลาดุกนะใส่เนาะ
แม่นครับ
ปลาลิมน้อยกุ้งหอยอย่างได้หมดครับ
ครับ
พูดหน่อยกัน
<laughs>
ต้มน้ำอยู่เดียว
พริกนี่เขาก็ฉีก
ปลา มันไม่ก็ จีเลยจีเลยปลานี่
เอาเผาเลยเผาปื้นเลย
ไม่เสียบนี่ไปกันเลยนี่
เสียบเผาเลยไหน
อันเดี๋ยวปลาตัวอื่นมันจะไหม้ด้วยนะที่เขาจะปิ้งกินนะ
พริกหนุ่ม ซอย ลงในนี่เลยแต่เขาบอกโคกมันเหรอ
บะโคครับบะโค เดี๋ยวจะเอาไปใส่ละ
บอกโคก อ๋อเดี๋ยวไปใส่ในตีนน้ำนอนแล้วเขาต้ม
นี่คนใดเพิ่น นี่ถ้าเพิ่นบ่เผ็ดไอ้เนาะ
ครับ
จัดเผ็ดเนาะ
<laughs> ฝากความคิดถึงไว้หาคนไก่เด้ออยู่ว่ะ
ว่าอยู่
<laughs> นะครับ
ไม่ว่าฉะนั้น
<laughs> อ้าวนะครับป๋าบอกว่าเสร็จแล้วเขาจะเอามา รวน แมน
เนี่ยหน้าตาครับ
อ๋อนี่นะครับ
นี่ลองดู
เป็นแบบเมืองๆเนาะ
เห็นไหมขนาดนี้ครับนี่ง่ายๆเนาะ
นี่ผมใส่น้ำปูด้วยเนาะ
ใส่ก็ได้
ล่ะ
แต่เขาใส่ปลามันน่าจะใส่น้ำปูเนาะ
อ๋อถ้าใส่ปลามันต้องใส่น้ำปู แกงล่วงมั้งเนาะ
แข็งร่วง ใส่ก็ได้แต่ไปใส่ตีถ้วยใส่ถ้วยมันนะ
อ๋อ บางคนก็ชอบใส่น้ำปูก็ใส่ในถ้วยเอาก็ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรารอป่าเผาก่อน จะเอามาใส่ที่หลังนะครับ
ปลาเผาสักพักครับ
ได้อะเนาะ
ขาดหอมแย่เนาะมีหอมแย่
นี่นะหอมแย่นี่เหมาะแต่นะหอม
เนี่ย
ป๋าจงก็เตรียมผักกันนะครับ
ปลานี่
มีผักชะอมหรือผักละ แต่ผักแค่ให้น้อยกะ
แค่นี้ครับ
นี่ครับใส่ผักแค่ให้น้อยนะครับ จะได้หอม
ผักละเขาใส่น้อยเดียวเนาะ
เออผักละใส่
เยอะมันจะเป็นแกงผักละ
เออมันจะโอเคอ่ะนี่เนาะ
เดี๋ยวนี้อี
ปลาดุกนะครับปลาดุกปิ้ง ดุกจีมันต้องปิ้งมันสุกนะครับ หม้อมันได้กินของทานของไฟแบบไม่ไหม้มันจะได้หวาน โอ้ ไอ้นออย่างก็ได้เนาะนอไล่นออย่างเนาะ
นอทุกอย่าง
นอทุกอย่างเนาะแกงแบบนี้ สูตรนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเขาจะลอดตอน ใกล้จะสุกเขาจะใส่ผักของกำนะครับ ผักมันต้องฝั่งใส่เกลือ
สักตัวกัน
ครับตอนนี้ป๋าจงก็เริ่มใส่ผักแล้วนะครับมันสุกละ ใส่ผักแคกับชะอมลงไป
แต่ตอนใกล้ขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
เราใส่มือมันครับมันจะ
สาบเลย
จะเละ
อ๋อ
กินก็บอก
ต้องอย่างคำกินปากมันปากเดียว
สุกแล้วเนาะ
น้ำอย่ามาแห้งอันแต่ว่า
นี่มาเอาหลังห้องนี่ทีมงานหลายหลาย
พลังหันใจนะ
โอเคนะครับเราจะไปชิมดู แกงนอแบบเมืองๆนะครับ
ใส่หม้อนะ
มันจะชอบคนอ้วน
เออแต่น้องทอดดำ
อ้าวครับเดี๋ยวให้ไอ้เบาจิ้มก่อนแกงนอนะครับ โอ้นี่เปิ่นด้านเอาอันไหนน้อย ยากระเจือ
เอาพอรอไปไกล
ตำรวจบ้านไปไกลๆอย่า อ๋อทับแกงนอเหมาะขนาดนะครับ แต่อันเป็นเก้าเป็นเก้านี่หรือว่าดีเนอะ ครับ
สุกละมาเอาละ
นี่มันกินได้ไม่ได้ยินหรอกนะ
ไอ้นี่มาแห้งๆไม่ได้
อันเรามันแห้งๆกันหรอ
โอ้แกงนอเนี่ย ลำนะครับได้กินผักละตุ๋ย
ครับ
ล้ำครับ ยกนิ้วเลยครับ
ครับผม นี่หมดกินห้ามได้ค่ะ
ได้อยู่ครับเดี๋ยวเอานี่สักน้อยนะครับ
พลัง นี่ไปสูตรอย่างมั่วนี่นะ พลังจ้างสารค่ะ
คนเท่าลืมเนี่ย
เดี๋ยวให้ป๋าจงจิ้มกันอ่ะป๋า
ป๋าจิ้มละป๋าพอละ
จิ้มหน่อยเด้ออ่ะขอกำ
ป๋าพอป๋าพอป๋าขอร้องป๋าขอร้อง
ป๋าจงตรงนี้เนี่ยไอ้กล้องแฟนคลับผามากับป๋าจงนะเนี่ยกับเขาเก่ง เข้ากับเมืองบ้านเฮานี่นะครับ ป๋าจงนี่เก่งแต่เนี่ย เหมาได้ครับป๋า
เหมาได้
โอ้เหมาแต่กอันก็ขอปิดคลิปปิดคลิปเนอะ
เป็นโรคเก้าเป็นโรคเก้ากินนอมได้
ครับวันนี้ก็เอาสูตรแกงนอ
กินนอมได้ทำให้ได้เนาะ
ใส่ปลาจีเฮ้อของสูตรของป๋าจงนะครับ มาฝาก โอเคนะครับ
ถ้าคนได้กินปลาไหลอะ
อืมล้ำ
เผาปลาไหลเข้าใส่
อ๋อแหละ
แกงน้อยนะเผาปลาไหลเข้าใส่
ครับ อืม
เผาแล้วเอาเลาะอันขี้มันเอาไส้มันออกอะ
ครับ
ปลาไหลซ้ำหวาน
แต่
เนาะ
อ๋อโอเคนะ
มันก็ครับ
โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ
นะเดี๋ยวกองเข้าในมัน เดี๋ยวกองเข้าไปใน
ป๋าจงนะครับ แนะนำสูตรแกงนอแบบเมืองเมืองบ้านเฮา
กอง
นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปตั้งใดแหม
ผู้กับห้องผู้กองแล้วเนาะ เออผู้กับห้องผู้กองเห็นบอกผู้ขี้มีดังมั้ย
คอยติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องชีวิตคนบ้านนอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ก็คุณจะดอง
แล้วตังไข่